หันหน้าบอกกล้องหน่อยแล้ว งับน้องแก้ว
พี่ครับ
งับน้องหน่อย
ลัคกี้ของแม่
สอนน้องดูดผ้าจนน้องดูดผ้าตามแล้วเนี่ยลักกี้เอ้ย
นั่นน่ะตูด
ไหนดูจะโลดิ เจอโล ขาสีฟ้าแล้ว อ้าวอ้าว
อ้าว สิลูก ใส่ไม่ด
ผ้าก็ผ้าผืนเดียวกันแล้วมันจุ๊บจุ๊บผ้าแล้ว
ี ลูก เออ
สอนน้องจุ๊บจุ๊บผ้าเองนะ
ใส่ไม่ดีลูก
งับหัว งับหัวน้อง มาจุ๊บผ้าตรงไหนน้องก็จุ๊บผ้าตรงนั้นน่ะ
เออสอนน้องอ่ะ
ดู
ทำตามกันเลย ฉันนึกว่าเป็นแม่เป็นพี่มานี่
พฤติกรรมเลียนแบบ แล้วโจโลอะโจโลไม่เลียนแบบบ้างเหรอฮะ
เดี๋ยวโลเรียนแบบป่ะลูก
ไม่สนใจใครแล้ว ฉันยังมองอะไรกัน
เออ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 